ก็ในมุมมองของผมนะ ตอนนี้การแข่งขันมันค่อนข้างสูงแหละ แต่ผมเชื่อว่ามันสูงในทุกธุรกิจเลย แล้วก็ช่วงเศรษฐกิจในปี สองพันยี่สิบห้า เราก็รู้แหละว่ามันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนสมัยก่อน ข้อสำคัญเลยที่เราต้องมีติดตัวมาเลยคือความรักในอาชีพนี้ เพราะมันจะต้องใช้แรงกายแรงใจเป็นสิ่งสำคัญ เราสามารถอยู่กับมันได้ทุกวัน อดทนกับมันได้มาก มีความตั้งใจกับมันสูง ใส่ใจกับมันสูง ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ธุรกิจร้านยางหรอกครับ หลายๆธุรกิจก็ประสบความสำเร็จได้ ปัจจัยหนึ่งก็มีเศรษฐกิจต้องบอกว่ามันมีผลแหละ แต่เราต้องเอาชนะพวกมันให้ได้ เพราะฉะนั้นนะผมว่าเราต้องมีความเป็น unique ในธุรกิจนั้น ลูกค้ามีสิทธิ์เลือก ลูกค้าไปในหลาย ๆ ที่แล้วเกิดความไม่เชื่อมั่น ไม่รู้ว่าเจ้าของร้านแค่อยากมาขายของ เรื่องเนี้ยลูกค้าเขาเป็นคนตัดสินใจเลือกเราอยู่แล้ว แต่พอเข้ามาเราทำความประทับใจให้เขา มันก็เกิดการบอกต่อ ส่วนในเรื่องของการที่ยอดเราตกมันก็ตรงข้ามกับที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าทุกคนอาจจะแค่มาขาย แค่อยากขายของ ไม่ได้รักอาชีพนี้ แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจลูกค้าเพียงพอ ไม่ได้เข้าไปนั่งอยู่ในใจลูกค้า ตัวนั้นก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ยอดตกอยู่แล้ว ที่เราวางทิศทางไว้เราไม่ได้วางกันปีต่อปีหรอก ผมวางทีหนึ่งหลายๆปี ก็คือง่ายๆอย่างเรื่องของแม็กยางเนี่ยทุกวันนี้ลูกค้าสามารถหาซื้อได้ทุกที่ แต่เรื่องของความ niche เรื่องของความเฉพาะทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วงล่าง เรื่องของรับรถ segment ที่เพิ่มขึ้น ไม่ได้ทำแค่รถบ้านๆทั่วไป เราถูกวางแผนมาสัก สาม ปีได้แล้ว ก็คือเปิดไลน์จากการแค่ขายสินค้า เป็นการดูแลรถในทุกยุคทุกสมัย ตอบโจทย์ลูกค้าในเรื่องของการหาสินค้าหรือ one stop service ก็สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หรือคนที่ได้ดูอยู่นะครับ ใครที่เคยติดตาม Wheelspec ของเรานะครับ ตลอด สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเราก็พยายามวางรากฐานเรื่องความสะดวกสบายเวลาลูกค้ามาที่ร้าน หรือว่าความมีมาตรฐานนะครับ ตอนนี้เป็นต้นไปเราก็วางแผนเรื่องของแฟชั่นรุ่นใหม่ๆ การนำเข้าสินค้าใหม่ๆ หรือเรื่องของคุณภาพการดูแลลูกค้า การแนะนำลูกค้านะครับ พวกนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจหรือไว้ใจเราได้ครับ Wheelspec เราก็อยู่กับโคราชกันมา สิบ กว่าปีแล้วครับ